สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่วัดดอนขวางนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาชม หนังกลางแปลงนะครับ ที่ บริเวณวัดดอนขวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ ทาง หน่วยหนังนะครับรุ่งสีมานะครับ ฟิล์มนะครับกำลังมาตั้งจอนะครับ เพื่อที่จะฉายในคืนนี้นะครับ เป็น คืนของ วันที่ 2 มกรานะครับ2566 นะครับ เพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นจอหนังกลางแปลงนะครับของ หน่วยรุ่งสีมานะครับ ฟิล์มนะครับก็ เนี่ยนะครับที่ตั้งอยู่นะครับก็เป็นจอหนังที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี ลำโพงนะครับ รอบๆนะครับ ตรงนี้ ไม่ค่อย ได้เห็นหนังกลางแปลงกันแล้วนะครับ ทุกวันนี้ นี่นะครับ ครับผม ครับ นี่นะครับ รุ่งสีมานะครับ เป็นระบบเสียงดอบี้นะครับดิจิตอลนะครับ วันนี้ฉายแน่นอนนะครับที่ วัดดอนขวางนะครับ
เรามีลำโพงอยู่หลายจอหนังด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปชม ลำโพงนะครับตอนนี้พี่เขา เรียกให้ไปชมลำโพงด้านหลังนะครับ สามารถติดต่อ ให้ไปฉายได้นะครับที่ ตามเบอร์นะครับ 0898455968 นะครับ รุ่งสีมาฟิล์มนะครับ เดี๋ยวเราไปชมลำโพงด้านหลังกันเลยนะครับ
อันนี้จอเราต้องเรากันป้องกันลมพัดจอเลยนะ เรามีผ้าดำขึงหลัง
โอ้ อันนี้ก็คือตามพี่เขาบอกว่า จะมีรถอยู่ข้างหลังก็คือป้องกัน ลมพัดจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงด้วยนะครับ ที่อยู่ในรถนะครับเพื่อนๆครับ
LR อยู่ข้างบนนะ LR
LR นะครับ
นี่ center อันนี้ woofer
อืม
ได้ได้
ครับ นี่นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้เห็นหนังกลางแปลงนะครับ ทุกคน วันนี้ มีหนังกลางแปลงนะครับ ที่วัดดอนขวางนะครับ ก็ได้มีโอกาสมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ มีลำโพงนะครับ รอบด้านเลยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ มีการมีงานนะครับ มีการมีงานนะครับ อย่าลืมติดต่อนะครับ รุ่งสีมาฟิล์มนะครับ ได้นะครับที่เบอร์ 089 845 5968 นะครับ เย็นนี้นะครับก็มาดูหนังกันนะครับ ตอนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สักครู่ก็น่าจะได้ test เสียงกันนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ชมตอน test เสียงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการเปิดเพลงแล้วก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ ของทาง YouTube ได้นะครับ นี่ก็เป็นลำโพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งเครื่องฉายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ